สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้วก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ที่เมื่อคืนเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สาม ประตูต่อศูนย์ เปิดตัวมาก็ต้องบอกว่าแหมมันช่าง มีความหวังเหลือเกินสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะครับ ที่รอลุ้นคู่นี้อยู่ เพราะว่าผ่านครึ่งแรกมาเนี่ยยังไม่สามารถมีการทำประตูกันได้ เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในตอนนั้นก็หลายคนก็พยายามคิดแล้วว่า เอ หรือวันนี้จะมีแต้มกลับบ้านสำหรับเวสต์แฮมทีมลอนดอนจะช่วยทีมลอนดอนด้วยกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเล่นโดยไม่มีจอมทัพอย่างเควินเดบรอยแต่ว่านักเตะหลายๆคนที่อยู่ในทีมอย่างที่รู้ครับว่าศักยภาพไม่ได้แตกต่างเลยครับกับทั้งตัวจริงและตัวสำรองนี่คือความสำคัญของขุมกำลังนะครับ และทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจัดตัวก็เหมือนเดิมครับ เหมือนจะเล่นหลังสี่แต่ก็เล่นหลังสามก็เป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง นี่เป็นแผนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยแก มีความปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นะหลังสี่มาเล่นหลังสามฟูลแบ็กอินเวิร์ดนี่เซนเตอร์แบ็กอินเวิร์ดหรือยังไงก็ไม่รู้เอาจอห์นสโตนมาเล่นกลางกลางตัวรับคู่กับโรดี้ เออแล้วก็ขยับเกมลุกนู่นนี่นั่นเควินเดบอยลงมาได้จูเลียนอันวาเลสลงมาก็โชว์ฟอร์มได้ใช้ไลเสียเหลือเกินนี่ไม่มีทั้งเดอะบอยไม่มีทั้งอีคายกุนโดกันแต่ก็ทีมนั้นไม่ได้ลดศักยภาพลงเลยสุดท้ายก็ไล่ยิงทีละประตูครับพอครึ่งแรกทำไม่ได้ครึ่งหลังลงมาเป็นนาธานอาเก้ครับลูกเปิดลูก set piece จากนั้นก็เป็นเฮอร์ลิงฮาแลนด์รวมไปถึงประตูปิดท้ายของฟิลโฟเดนครับเอาชนะไปอย่างสวยงามราบคาบครับกลับขึ้นใหม่ เป็นจ่าฝูงของตารางอีกครั้งด้วยคะแนน เจ็ดสิบเก้า คะแนนนำหน้าอาร์เซนอลไปแล้วครับอาร์เซนอลนั้นมี เจ็ดสิบแปด แถมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังมีนัดที่อยู่ในมือที่ยังตกค้างยังเล่นน้อยกว่าอาร์เซนอลซะอีกนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะแซงมากกว่าหนึ่งแต้มอีกครับถ้าสามารถเก็บชัยชนะในนัดตกค้างได้สถานการณ์การลุ้นแชมป์เนี่ยใครหลายคนก็อาจจะไม่เชื่อแล้วครับว่า ถ้วยเนี่ยจะอยู่ที่ลอนดอนนะเพราะเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเดินหน้าเร่งเครื่องจน สุดท้ายแล้วก็ ยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ที่เป็นสีฟ้านะครับไม่ใช่สีแดงทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันระหว่าง สองทีมนี้มันเกิดอะไรขึ้นโอเคมันมีวาทะหนึ่งครับของอดีตตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับก็กล่าวว่าเกมรุกจะทำให้คุณชนะแต่เกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์ มันเหมือนจะดูจะขัดใจเสียเหลือเกิน เพราะว่าเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะทำให้ทีมเป็นแชมป์ซะแล้วตอนนี้ ไม่ใช่เกมรับ ยิงสลุดยิงกระจายเกมบุก มันดุเดือดเลือดพล่านในทุกนัดที่เขาลงสนาม มันมีความหลากหลายในการเข้าทำผิดกับทางด้านอาร์เซนอลครับ ที่ก็ต้องมองกันตามตรงๆว่าบางวันหากวันไหนมีการล็อกตัวทีเด็ด ล็อกตัว playmaker อย่างมาร์ตินโอเดกาได้เนี่ยบางทีทีมก็ช็อตไปเลยเหมือนกัน ถ้าขาดตัวสร้างสรรค์เกม ถ้าชาก้าเติมขึ้นมาช่วยไม่ได้ ถ้าโอเดกาไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ เกมรุกของปืนใหญ่อาร์เซนอลบางทีก็จะดูขัดๆไปเลย แต่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อย่างที่เห็นวันนี้และนัดที่ผ่านมา พอไม่มีเควินเดบรอยน์เกมรุกไม่ได้เปลี่ยนไป แน่นอนพอมีเควินเดบรอยน์มันเฉียบขาดกว่า มันเฉียบคมมากกว่า ในการจ่ายในการแทงทะลุช่อง หรือแม้กระทั่งการบุกขึ้นมายิงเองของเควินเดบรอยน์แต่มันก็เห็นครับ ถ้าวันที่ขาดเขาทีมก็ยังหาตัวอื่น ตัวตายตัวแทนมาได้ ฟิลโฟเดนเล่นแทนได้ เบอร์นาร์โดซิลวาเล่นแทนได้ หรือแม้กระทั่งชูเลียนอัลวาเรส นี่คือความแตกต่างของ squad depth ของทั้งสองทีม แน่นอนครับ ปีนี้อาร์เซนอลทำได้ดีแล้วกับการขึ้นมา ลุ้นแชมป์แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นทำดีมาตลอดในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมา ใช้คำว่า สิบ ปีเลยก็ได้นะ จากการเปลี่ยนยุคของไม่ว่าจะเป็น มันชินี่ไม่ว่าจะเป็นเปเยกินี่หรือกระทั่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาและเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเข้ามาแล้วก็แหมเหมือนกับถ้าเรือใบลำนี้เป็นเป็นเรือที่ดีอยู่แล้ว แล้วมาได้คนที่ แล้วมาได้ต้นหนของเรือที่ฉลาดอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยมันก็ทำให้เรือใบนั้นแล่นฉิวจริงๆ ไม่มีอะไรหยุดเขาได้แล้วในเวลานี้ ยังเหลืออีกหลายนัดครับที่สถานการณ์อาจจะพลิกผัน แต่ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลนั้นเริ่มจะ ดูออกมองเห็นทิศทางแล้วว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะ ยากแล้วครับสำหรับการคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี ก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว ชัยชนะปีนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้จะอยู่ที่เมืองใดครับแมนเชสเตอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออยู่ที่ลอนดอนกับอาร์เซนอล คลิปนี้ประมาณนี้ครับ คิดเห็นอย่างไร คิดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานของเรา คลิปนี้ต้องลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ